สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ short mic show กับพลอยใสนะคะ ก็ห่างหายกันมาสักพักหนึ่ง แต่เมื่อวานได้ไปเดินประกวด ไทยซูเปอร์โมเดล เวทีหนึ่งแต่ลืมถ่ายมาแต่ ก็วันนี้ก็ได้แบบ เดี๋ยวถ้าได้คลิปจากพี่ ที่คนรู้จักที่ถ่ายให้ เดี๋ยวจะมาลงให้ทุกคนดูนะคะ แต่วันนี้ได้รับ เชิญให้ไปร่วมเดินพาเหรด Sex Worker นะคะ ก็ ที่สยามสแควร์นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ยังไงใครว่างๆนะคะ ก็สามารถไปพบเจอกันได้นะคะ ก็ยังไงพลอยใสก็จะขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ชุดนี้ก็จะชุดออกเดินทาง ไปถึงนู่นนะคะ ก็ ยังไงก็จะไปแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวที่นู่นก็รอติดตามนะคะ ว่าจะแต่งชุดอะไรแต่งหน้า แบบไหนนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรมดีๆนี้ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
Hop in the whip in the skirt, ayy. นาฬิกาบุกทุกอำเภอ ayy. นับกับแบงค์พันจะกู blur แต่ option มัน yes ไม่ได้หรอกนะเจ้า แม่จะรีบ Ay, whip it, bust it, ay, ธรรมดา attitude กูไม่เคยธรรมดา Tell me now ไม่ทำสวยก็ไม่แพ้ Tell me now. When we step into the club, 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 paparazzi come and talking, show us love, love, ผู้ชายก็ fall in love เข้ามาขอเบอร์เบอร์ double double.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบ สนุกแล้วก็มีความสุขมากค่ะในการที่ ได้เห็นแบบผู้คนหลากหลายในการที่ ออกมายืนหยัด บอกว่าแบบยังมีเพศทางเลือก เช่นว่าวันนี้ก็ยังมีน้องคนหนึ่งที่หูหนวก แต่ก็ยังเป็นร่วมเดิน นั่นก็แบบบ่งบอกว่า เพศทางเลือก LGBTQ ไม่ใช่ ตุ๊ดเกย์หรือว่า คนอื่นๆ แต่ก็ยังมีแบบเพศสภาพอื่นๆ ของเขาก็ยังต้องการความเท่าเทียมและความ เสมอภาคนะคะ ก็แบบมันบ่งบอกได้แบบหลายอย่างมากวันนี้ ก็ตามที่คลิปที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ก็วันนี้ ก็ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนนะคะ ก็พรุ่งนี้เดินทางกลับขอนแก่นแล้วค่ะ ก็ยังไร คลิป EP หน้านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่า EP หน้าจะไปทำอะไรและทำกิจกรรมอันไหนต่อนะคะ ก็คลิปนี้ใครชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ